บ๊ายบาย
ไงมันซ่อมไฟไงมัน
อยู่ตรงไหนกันบ้างล่าสุด
อันนั้นมัน quest พี่เอ quest ที่เอฟจะทำอ่ะ
และ ไอ้ quest ตรงที่พี่ทำทำไมผมยังขึ้นตกใจอยู่เลย
หนูอยู่ห้องไฟ
แล้ว
พี่
ตกใจอะไรมันไม่
ไม่
มันขึ้นเป็นกรอบ
ไอ้ตรงนั้นผมก็
คือมันมีโอกาส quest เหมือน
บ๊ายบาย คือแม่งแบบ มันชักปั๊บแบบว่ารู้เลยนะว่าชักอะแบบไม่ได้เน็ตหลุดอะคือแม่งหยุดแล้วก็แบบกด ESC แล้วก็กดออก ไอ้เหี้ย กินข้าวหลามเปล่า อุ่นก่อนกินด้วยนะใช่เหรอต้องอุ่นด้วยเหรอ ทำไมอ่ะข้าวหลามเราต้องอุ่นด้วยเหรอ อุ่นได้ด้วยเหรอ เพื่ออะไรของมึงเนี่ย มึงจะเข้าตู้ทำไมเนี่ย ไอ้เชี่ยมึงไล่ทิศทางซัดซัด
เอฟแต่นี่เป็น
เดี๋ยวนะพี่อะไรเนี่ยพี่
โอ้ ช่วยกูด้วย น้องพี่ไปด้วยกันปะเราไปด้วยกันเอ้ยเดี๋ยวโทษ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 
เราสติ๊กเรา
เขาห้ามพูดไม่ใช่เหรอ
sorry ไอ้เหี้ยกูโกงแล้วเนี่ย
เอ้ามันได้หลุด โอ้โห ปล่อยแม่งนอนเลยดีไหมเนี่ย คงจะกินเลยแหละ พวกมึงนี่มัน มึงและทำไมมึงถึงไม่ใช้วะไอ้ลุง มึงปล่อยให้ตัวเองนอนตั้งแต่ต้นเกมเพื่ออะไรวะเนี่ยในเมื่อมึงมีลูกเองอ่ะ กูงงว่ะ เอาไว้ ใช่เหรอ เมื่อกี้ยังไม่คับขันดีเหรอ ฮะถ้าเมื่อกี้ไม่คับขันต้องแบบไหนถึงคับขัน แต่ผมยังไม่มีเกมเลยนะเพราะว่า ซื้อมาไม่รู้เล่นกับใครก็เลยไม่ได้ซื้อแต่เกมมันแค่99 บาทเอง ซื้อไว้ก่อนเหรอโอ้ยซื้อมันโหลดแป๊บเดียวอยู่แล้วแหละเกมมันความจำไม่เยอะหรอกพี่คิดว่านะ ซื้อไว้ก่อนก็ซื้อมาไม่มีคนเล่นด้วยจะซื้อไว้ก่อนมันจะดีแล้วน้องมีข้าว ไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวซื้อมากดดันตัวเองก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี <laughs> ไม่มีคนเล่นด้วย รู้เยอะไอ้นี่ อุ้มก่อน เป็นหนูจะซื้อให้เพื่อนถ้าอยากให้มันมาเล่นด้วยน้องให้ข้าวคือ ไอ้ซื้อให้เพื่อนนะซื้อได้นะ แต่ว่ามันมีเกมมันต้องเล่นประมาณ8คนอะไรพวกนี้เลยนะเว้ยคือถ้าเล่น4คน5คนอย่างเงี้ยก็ยังไม่สนุกนะมันต้องแบบ8คนขึ้นไป 7-8 คนขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วคือไอเงินก็ไม่ใช่ปัญหานะสามารถก็ซื้อให้ได้แหละถึงแต่ว่าคือปัญหาคือมีเพื่อนไม่ถึง8คนนี่แหละปัญหาเลย เกมในมือถือฟรีเหรอเฮ้ยลองเล่นในคอมดิ หนูมีไม่ถึง8แต่เป็นศัตรูใช่เหรอ ทำไมอ่ะ ไปต่อคิดเองป่ะที่จะลองคอมแน่ครับโอ้ไม่เล่นหรอกครับ ปาร์ตี้ในโลกนี้พี่เอกไม่เล่นแล้วหนึ่ง ไอมาร์ตี้ก็ไม่เล่นแล้วหนึ่ง ไอมาร์ตี้มันจะเล่นเฉพาะเกมที่มันอยากเล่นอะ ให้เราไปถามไหมโอ้ไม่ต้องถามหรอกมันไม่เล่นมันจะเล่นเฉพาะเกมที่มันอยากเล่น เท่านั้น
555 สนี BHMMN
ขอบคุณ sub เดือนที่5จากเอ็มโคเซอร์ครับผมขอบคุณครับใช่ไอมาร์ตี้มันเล่นเฉพาะเกมที่มันอยากเล่น ถ้ามันไม่อยากเล่นมันก็จะพูดว่าเหมือนตอนเล่นตอนโชว์เล่นอูโน่อะ มันก็จะพูดว่าสนุกตรงไหน ไม่มีอะไรเลย อยากนอนแทนก็ได้ดิไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพื่อน ทั้งที่อูโน่เนี่ยมันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ ใช่ไหม ใครเคยเล่นอูโน่มั่งอูโน่เป็นเกมที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนคือเฮี้ยมากเลยนะเอาจริงๆคือมันสนุกสัตว์เลยนะ ชอบเล่นพวกเกมไพ่บอร์ดเกมหู น้องมีข้าวเราไปดู Among Us ดิ แม่งโคตรมันจริงๆคือแม่งเหมือนเล่นบอร์ดเกมที่แบบว่า เรา control ตัวละครได้อะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวเอียงเลยสัตว์โอ้โหตัวเอียงอีกตัวนึง อะไรวะ เกมเชี่ยนี่มันตายไปแล้วเว้ยเชื่อผมดิ จริงๆไอ้เหี้ยงั้นเวลาสมมติกูเล่นตัวเดินแล้วกูแบบโดนจูกูกดออกได้ปะ เวลามึงจะตายมึงยังกดออกได้เลยสมมุติผมเล่นแต่ตอนที่ผมเล่นตัวใหม่แล้วผมโดนจุกนั่นน่ะ ผมกดออกได้ป่าวะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย แม่ง